Luna ตรงนี้รอช้อนตรงนี้นะครับ จบ1 cycle ไปแล้วนะครับ Luna เตรียมปรับลง wave 2เดี๋ยวเทนะครับลงมา25ก็เป็นได้25 24 23 22โซนนั้นนะครับ ก็ ไม่แนะนำแล้วนะครับไม่แนะนำให้เล่นนะครับไม่แนะนำการลงทุนด้วยนะครับ มาวิเคราะห์ให้ฟังเฉยๆนะครับ ว่าจบแล้วนะครับแอดตีมองจบแล้ว อาจจะไม่ใช่ impulse ด้วยแหละตรงนี้มันเป็นระเบียบมากตรงนี้เป็นระเบียบอาจจะเป็น complex wave ABC X ABC 1ขา3อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ3 4 5อาจจะแบบนี้นะครับหรืออาจจะทั้งลูกมา3แต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องทิ้งนะครับยังไงก็ต้องทิ้งลงเวฟ4ถ้ามันเป็น3ตรงนี้นะยังไงก็ต้องลง4แต่ถ้ามันจบชุด5ไปแล้วเนี่ย มีแน่ๆ 78.6 นะครับฟิโบ ดีไม่ดีอาจหลุดถึงหัวนี้นะครับถึงหัวตรงนี้นะเดี๋ยวรอ